เจอวันที่หกนะแล้วก็อย่าลืมบอสแฟนมีตนะตอนนี้บัตรเต็มมาก
แล้วพวกหนูได้เข้าฟรีไหมคะ
ไปเถอะรับรองได้เข้าทุกคนฮะ
ค่ะพี่วัดค่ะวันนี้มาร่วมงานมิสแกรนด์อุทัยธานีค่ะ
ก็มาให้กำลังใจพีดีคนใหม่นะฮะเห็นว่าตั้งอกตั้งใจทำงานมากแล้วก็นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่แบบเอออยากจะต่อกำลังใจแล้วก็สปอนเซอร์รายใหม่ๆด้วยก็เลยมาให้กำลังใจแล้วก็บังเอิญว่าตอนแรกจะจัดอุทัยแล้วเนื่องจากว่า ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่มันค่อนข้างไกลก็มาจัดที่นี่ก็ก็ถือว่าใกล้ที่ทำงานด้วยครับ
อืมพี่พี่วัดเห็นการจัดงานภาพรวมวันนี้เป็นไงบ้างคะเพราะว่าอย่างที่พี่วัดบอกเลยเป็น พี ดี ใหม่ด้วย
ถ้าดูจากสภาพภายนอกก็เรียกว่าเสียเงินเยอะอยู่นะฮะ <laughs> เพราะได้ข่าวว่าทุกอย่างต้องจ่ายตังค์นะฮะเพิ่งเข้าไปฟังบรีฟเมื่อสักครู่นี้ก็เห็นอกเห็นใจนะฮะเอาเป็นว่าทุกอย่างมีการลงทุนนะฮะเราก็เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นวันหนึ่งที่ เราจะได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจนางงามหน้าใหม่ๆซึ่งอาจจะไม่เคยทำนางงามแบบเป็นจริงเป็นจังมาเลยได้แค่ไปร่วมงานบ้างอะไรบ้างแต่ครั้งนี้จะเป็นการลงทุนแล้วก็เป็นการคัดนางงามก็ถือว่ามาให้กำลังใจพีดีแล้วกันนะครับแต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยนะฮะคิดว่าก็คงสนุกแหละเพราะว่าสถานที่ก็ดีเมื่อกี้แอบชะโงกดูเวทีแล้วก็ได้
อืม
นะฮะบรรยากาศก็อึมครึมดีข้างใน <laughs> ข้างในข้างในมันดูแบบเออแบบเหมือน entertainment มันเหมือนปาร์ตี้
อ่า
เออเดี๋ยวรอดูนะครับก็ฝากนะฮะอุทัยด้วยนะครับมิสแกรนด์อุทัยแล้วก็เขายังไปต่อจนถึงยูนิเวิร์สอุทัยด้วยนะ
อ่า
คือเราหลอกเขาครั้งเดียวเนี่ยเราเอาหมดเลย <laughs> เสร็จจากนี้เดี๋ยวเขาไปยูนิเวิร์สต่อครับ
อ่า
อ่า
อย่างมิสแกรนด์ที่จัดมาเป็นไงบ้างครับตรงตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ในปี
อะไรนะฮะ
อย่างที่จัดมาแต่ละจังหวัด
แกนที่ผ่านมา
อ๋อ
ตรงตามที่เรา
ผมว่าปีนี้ ปีนี้ก็คึกเหมือนกับทุกๆปีแต่ปีนี้จะเป็นการฟาดฟันสำหรับคนที่มีเครดิตเยอะ นะคือคนที่เป็นนักร้องซะเป็นส่วนมากตอนนี้ก็ผมว่ามันก็เข้าฤดูกาลอ่ะนะมันก็เต็มเหนียวแล้วก็ปีนี้ก็ ก็มีคนที่มีศักยภาพคนที่มีความมั่นนะฮะค่อนข้างชัดเจนอยู่หลายคนครับก็ก็น่าสนุกแล้วก็ตอนนี้เรากำลังค้นหาบีที่สี่กันแบบแต่เนิ่นๆว่าเอ้ยใครไหวใครไม่ไหวอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มีการแข่งขันนอกรอบกันอยู่ครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นจริงๆวันที่หกกุมภาพันธ์นี้แล้วเราจะทำแคมเปญไปเกาหลีแล้วเราจะเก็บเข้าเก็บตัววันที่หนึ่งมีนาคมอยู่กันหนึ่งเดือนเต็มๆยี่สิบแปด นะฮะเป็นรอบตัดสินแล้วก็ยี่สิบเก้าปล่อยกลับบ้านครับ
อืมอย่างนางงามที่ได้จังหวัดท้ายๆนี้ล่ะคะพี่วัด
เออมันจะมีตอนนี้เหลืออีกประมาณเอ่อแปดเก้าจังหวัดเองนะฮะแต่ก็มีจังหวัดหนึ่งนะฮะจำจังหวัดไม่ได้จัดวันสุดท้ายเลยนะฮะวันที่ห้านะฮะอย่าลืมไปให้กำลังใจเขาด้วยนะ
แล้วเข้ากองเลยเหรอคะ
โมงสี่ทุ่มแล้วก็เช็คอินตอนเก้าโมงเช้าที่กอง
โอ้
หนึ่งจังหวัด
ค่ะ
แต่จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่เขามีฮะวันที่ห้าเป็นวันสุดท้าย deadline นะวันที่ห้านี้เป็นวันสุดท้ายนะฮะแต่ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณไม่เกินแปดจังหวัดน่าจะได้หกสิบแปดจังหวัดแล้ว
ปีนี้เคสเราจะเป็นยังไงบ้าง
ขอขอนางงามที่แบบ โชคชะตาฟ้ามาเจอกันแล้วกันนะฮะ
โอ้โหให้
ขอ
ยากจังเลยพี่ณวัฒน์
ให้ดวงให้ดวงกำหนดมาเลย
อยากให้อยากให้จิ้มลงมานิดนึง
ขอ ขอให้แบบ ขอให้เป็นนางงามที่มีแสงเยอะๆ
อ๋อ
เออมีความเป็นสตาร์
อ่า
วิถีชีวิตจะมีดามงดราม่าอะไรก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เออเพราะว่า
หมายถึงเรา
เรา <laughs> เพราะว่าอิงฟ้าก็งานหนักมาก
ค่ะ
มาผ่อนอิงฟ้าบ้างอะไรบ้างนะเพราะว่าตอนนี้ก็ ก็ถือว่าหลายๆคนก็หมายมั่นปั้นมือนะฮะว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นดาวอ่าของแกรนนะฮะก็รอดูครับอยากได้คนพูดตรงๆอยากได้คนที่ดังเมื่อสวมมงปั๊บดังข้ามคืนสินค้าเข้านะฮะงานเข้าหนังเข้าละครเข้าเพลงเข้าจบครับ
เหมือนคนบอกว่า
แต่พูดไปตั้งหลายครั้งก็ไม่เคยได้สักครั้งนะ
เหมือนเหมือนคนบอกว่าตัวปีนี้ตัวเต็งตัวกระแสมันน้อยไม่ค่อยสนุกอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อคือคนที่โดดอ่ะตอนนี้มันโดดเลย <coughs> คนที่ไม่โดดเนี่ย ก็ไม่ยังไม่ค่อยยอมโดด นะฮะก็แนะนำนะครับว่า อย่ากลัวคน ไม่แน่หรอกคนที่แบบมาแรงๆอาจจะแฟบไปก็ได้เพราะว่าธรรมชาติของแกรนมันมีอยู่เสมอนะคนที่มาแรงมากๆๆๆพอเข้ากองปั๊บมันไปต่อไม่ได้อ่ะมันมันแรงเหมือนเดิมอ่ะแต่คนที่มาข้างหลังอ่ะสร้าง story อ่าสร้างจุดน่าสงสารนะฮะตื่นแต่เช้าเอาคะแนนร้องไห้ที่บ้านลำบากอะไรเงี้ยมันมี story ของมัน
จะมีมา
เออมันสร้างคู่จิ้นกระทันหันนะฮะดึงเรตติ้งบางทีมันมานะเพราะฉะนั้นไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลนะฮะคนที่อยู่เงียบๆต้องคิดให้ดี
เออ
นะฮะโอกาสครั้งหนึ่งเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยอย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเสียดายเวลาถ้าขายไม่เก่งเราต้องเป็นคนที่นำเสนอเรื่องของตัวเองได้เก่งมันก็อาจจะทดแทนกันได้ให้กำลังใจทุกๆคนครับหวังว่าทุกคนคงจะแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าบางคนเงียบไป
ค่ะ
เพราะมัวจะไปทำศัลยกรรมนะฮะ
คุณพูดถึงใครคะ
กลัวไม่กลัวไม่ทันกลัวไม่ทันไงเดือนหนึ่ง
มีบางคนไปอัพทรงอัพไซด์แล้ว
คือหายไปเลย
แล้ว เงียบเลยฮะหมอบอกให้อยู่เฉยๆก่อน <laughs> อันนี้มียอมรับว่ามีจริงเพราะฉะนั้นน้องคนไหนก็แล้วแต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะถ้าสมมุติว่าไปทำศัลยกรรมใหญ่อะผมว่าไม่ค่อยทันละเอาเป็นว่าคนที่ทำแล้วเมื่อสิบวันหรือสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยป่านชนิดก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับ
จริงๆต้องไม่ดื้อไม่ซนด้วยไหมครับ
ต้องไม่ดื้อไม่สนอันนี้เป็นเรื่องปกติของทุกคนอยู่แล้วถ้าดื้อ ถ้าดื้อไม่ค่อยดีแต่ถ้าซนยังเข้าใจได้ นะฮะยังหาของเล่นให้ได้แต่ถ้าแต่ถ้าดื้อนี่ตีกันนะฮะ
ถ้าดื้อถ้าซนเราไม่ฟัง
เออไม่ฟังจะจะเข้าคำถามว่าอะไรฮะ
เป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ที่ผ่านมา
อัปเดตศิลศิลปินในสังกัด
สามอาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนข้างหนักหน่วงมาก
อ่ะน้องชาล็อตน้อง
เออ
ก็ตอนนี้ตั้งแต่วันที่พูดกันบนเวทีจนวันนี้ผมก็ยังไม่ได้คุยกับน้อง
อืม
นะก็ยังไม่ได้คุยเลยอันนี้ผมพูดทุกอย่างเป็นความจริง นะฮะน้องก็ยังไม่ได้เจอผมตัวเป็นๆนะฮะก็ได้เจอผ่านนู่นผ่านนี่อะไรเงี้ยผมก็ยังไม่ได้คุยกับน้อง
เจอผ่าน story ใช่ไหม
อ่าก็นิดหน่อยนะฮะแต่ว่าเอ่อโดยหลักแล้วเนี่ยผมก็ให้ทางทีมช่วยกันพิจารณาว่า เราจะควรจะไปทางไหน และควรจะเตือนกันอีกไหมอย่างไรนะฮะแล้วควรจะปรับอะไรกันบ้างโดยส่วนตัวแล้วผมก็ปล่อยให้ทุกอย่าง มันเป็นช่วง ช่วงสบายๆสุญญากาศสำหรับทุกๆคนให้ทุกคนแบบไปนั่งไต่ตรองแล้วไปนั่งคิด อ่าก็เลยเป็นช่วงที่ไม่ได้สื่อสารกันครับ
ติดต่อกันได้ยัง
อ๋อไม่ได้สื่อสารกันติดต่อได้ทุกเวลาถ้าจะติดต่อไม่ได้ขาดการติดต่อแต่ว่าเรียนกันตามตรงว่าตอนนี้ไม่ได้คุย นะตัวผมไม่ได้คุยนะฮะก็ผมจะเป็นเงี้ยครับถ้าผมสุดแล้วผมก็จะนิ่ง นิ่งแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดูแลกันไป นะฮะแต่นโยบายบริษัทเราก็มีความชัดเจน นะครับสิ่งหนึ่งที่สะเทือนใจ แล้วก็ทำให้ผมไม่อยากคุยไม่ใช่เป็นเพราะน้องเป็นเพราะแฟนคลับของน้องที่จู่โจมแล้วก็โจมตี บริษัทมากเกินไปแล้วผมเป็นอ่า <coughs> ซี อี โอ ของบริษัทด้วยแล้วก็โจมตีโดยตรงที่ผม มันเยอะเกินไปอันนี้เป็นสิ่งที่ บริษัทต้องมี มาตรการที่แบบเราก็ไม่ยอมรับในสิ่งที่ตรามาสเรานะฮะเพราะว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทุกคนเนี่ยเกิดมาได้มีชีวิตอยู่ได้แล้วก็มีงานอยู่ได้นะ มันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้พึ่งพาน้องแล้วเราก็ไม่ได้บอกว่านะครับน้องอยู่คนเดียวได้หรือเราอยู่คนเดียวได้ แต่ทุกคนทุกศิลปินมันมีความเอื้ออาทรแต่ถ้ามุมของแฟนคลับจะคิดว่าบริษัทไม่มีค่าไม่มีความหมายคนอย่างณวัฒน์ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นสำหรับศิลปินของตัวเองศิลปินของตัวเองอยู่ได้มันดังมากมันเก่งมากมันที่สุดแล้วถ้าบริษัทขาดคนนี้แล้วจะอยู่ได้ยังไงคำพูดนี้เป็นคำพูดที่เจ็บปวดเราก็ลองพิสูจน์ได้ว่าเราอยู่ได้เท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับรักใครก็แล้วแต่ต้องมีเหตุและมีผลความกตัญญูนะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่แฟนคลับควรจะส่งเสริมให้ศิลปินมีนะฮะถ้าตราบใดที่แฟนคลับส่งเสริมความไม่กตัญญูความไม่รู้บุญคุณและจุดเริ่มต้น รู้เฉพาะจุดปัจจุบันและอนาคตมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอันนี้ต้องพูดตรงๆนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปตั้งกระทู้ด่าผมอีกยิ่งด่าก็ยิ่งเงียบครับ
อืม
นะฮะ
ก็คือไม่ก็คือไม่รับงาน
ไม่งั้นพี่วัดไม่งั้นพี่วัดถามแล้วไงครับกับตัวเรากับตัวน้องอ่ะมันมีอะไรไหมครับถ้าไม่นับกับเรื่องของแฟนคลับ
มามีครับเพราะว่า เราเข้าถึงน้องยากถึงเรื่องส่วนตัว นะฮะแล้วก็เราดูแลทุกคนเนี่ยดูแลอิงฟ้าเราก็ต้องรู้เกือบทุกเรื่องดูแลกชเบลเราก็รู้ว่าน้องอยู่กับใครน้องอยู่โชคชัยสี่น้องทางยายอยู่ร้านอาหารตามสั่งน้องนอนชั้นสามมันก็ต้องรู้กันแหละ มันเป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าเป็นศิลปินตัวที่เบอร์ที่ค่อนข้างมีความหมายกับบริษัท
เบอร์ต้นๆ
ใช่เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยไม่ค่อยมีงานเราก็ไม่ได้ไปจุกจิกจู้จี้เราก็พอหางานป้อนแต่เราก็รู้หมดทุกอย่างแต่ ศิลปินเบอร์ที่แบบ เราต้องคอยดูคุณภาพพฤตินัยและการสื่อสารเนี่ยมันสำคัญมากเพราะหนึ่ง ศิลปินบางคนถือเป็น brand ambassador หรือเป็นพรีเซนเตอร์สองบางคนเนี่ยกำลังทำงานบางงานซึ่งเราจะต้องดูว่างานนั้นน่ะจะต้องทำอะไรหรือไม่ทำอะไรมันจะต้องดูแลกันอยู่ตลอดแต่ตราบใดที่เราดูแลไม่ถึงดูแลไม่ได้ นะฮะเอ่อเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอยู่ที่ไหน แล้วไม่มีใครรู้เลยว่าอยู่ที่ไหนนะฮะมันก็ลำบาก
อืม
นะฮะอย่างช่วงที่น้องเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ทุกคนก็รู้จัก story น้องเลือกวิธีจะโพสต์ story โดยที่ไม่ได้บอกใคร พอเรารู้เราก็ตามนะฮะ เอ อาร์ ก็ตามทุกคนก็ตามแต่ว่าน้องก็ไม่สะดวกที่จะบอก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องที่มาเรามีความรู้สึกว่าถ้า คุณมีความลับกับเราขนาดนี้ เราก็คงยืนอยู่ห่างๆนะฮะแต่ถามว่าถ้าเราจะสืบสืบได้ไหมสืบได้ นะฮะมันไม่ยากหรอกครับนะฮะเพราะว่าเราเห็น เครื่องนุ่งห่มเราเห็น ผ้าห่มเราซูมดีๆแล้วเราก็เจอ นะฮะแต่เราให้สิทธิ์ไง
เออ
ที่อยากจะให้
บอกเอง
บอก แล้วก็ถามว่าเป็นอะไร ใครพามาแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรหมอคนไหนดูแลโรงพยาบาลไหน ซึ่งคำตอบก็คือไม่ นะเมื่อไม่บอกทุกอย่างเนี่ย เราก็พูดชัดเจนว่าเออเราก็บอกกับทีมงานว่าถ้าเขาไม่บอกก็แล้วแต่เขาเพราะว่าถ้าเขาไม่ไว้วางใจเราถูกไหมฮะ ตราบใดที่คนเราไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันเนี่ย แสดงออกแบบนี้เราก็ต้องเคารพในสิ่งที่เขาไม่ไว้ใจ นะฮะสมมุติถ้าเรามีพ่อมีแม่เราป่วยเราก็ต้องบอกพ่อแม่ ถ้าเราไม่บอกพ่อแม่ว่าเราป่วยเป็นเพราะอะไร แล้วใครพามาเพราะวันนั้นน่ะ ผู้ช่วย ก็ไม่ได้อยู่อ่ากรุงเทพกับบ้านต่างจังหวัด <coughs> นะฮะแล้วก็อยู่โรงพยาบาลอะไรถ้าไม่อยากบอกผมว่า พ่อแม่ก็คงเหนื่อยใจอ่ะ
สถานการณ์แบบนี้สำหรับองค์กรนะครับพี่วัดมันมีปัจจัยอื่นนอกจากแฟนคลับไหมครับที่เป็นแบบนี้
ก็มีอยู่สองอย่างก็มีส่วนตัวเขาต้องปรับจูน
ค่ะ
ถ้าไม่ไว้วางใจองค์กรไม่ไว้วางใจผม ไม่เปิดใจที่จะบอกในทุกเรื่องแม้กระทั่งป่วยเพราะอะไรใครพามาป่วยโรงพยาบาลอะไรถ้าไม่บอกยังไงเราก็เข้าไม่ถึง นะฮะซึ่งน้องเลือกเป็นแบบนั้นแต่เราเลือกอยากจะรู้แต่น้องเลือกที่จะไม่ให้รู้ก็ไม่เป็นไร นี่มันคือความชัดเจนของน้องส่วนแฟนคลับเนี่ยก็จะแรงอยู่เสมอ <coughs> ก็จะแรงจะคาดโทษจะโพสไปเรื่อยไปเปื่อย นะฮะก็แล้วแต่ ถ้าเราพูดกันไม่รู้เรื่องก็ให้ การกระทำ นะเป็นผล นะที่จะก่อให้เกิดในอนาคต
พี่วัดครับตลอดเวลาที่ผ่านมาเราอะลุ่มอล่วยกับเขามาโดยตลอดจนเขามองว่าชาล็อตคือลูกรักของเรา
ก็นอกจาก
แต่ทำไมอยู่ดีๆมาถึง
มัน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 คำว่าลูกรักหมายความว่าเราก็ดันงานนะ
อืม
แล้วเราก็เต็มที่นะมีเหตุเกิดขึ้นมาเนื่องจากเหตุผลใดๆก็ตามที่ผ่านมาในอดีตก็กันเต็มที่
อ่าใช่ครับ
ช่วยเต็มที่นะแต่ถ้าเกิดสมมุติอยู่ๆอย่างเงี้ย เกินจากการควบคุมบนสาธารณะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึก บริษัทแล้วก็ เอ อาร์ รวมถึงตัวผมไม่รู้เรื่องอะไรมากมายเกี่ยวกับตัวน้อง หลังจากนั้น มาก่อนหน้านี้มาประมาณพักหนึ่งแล้วไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดช่วงที่มีเรื่องมันเกิดมาก่อนหน้านั้นแล้วมันต้องไว้ใจกันอ่ะ นะตอนนี้น้องเองก็ไม่ยอมขึ้นรถกองอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่ารถกองเรามีกล้องหรือยังไงก็ไม่รู้มันคืออะไร
โอ้โห
<laughs>
พี่ณวัตน์แล้วอย่างนี้จะทำงาน ด้วยกันต่อไปได้
ก็ทำได้ครับทำได้ที่ทำฮะอะไรที่ไม่สบายใจเช่นสมมุติว่าถ้าเรามันจำเป็นต้องใช้รถกองแล้วจะดีกว่าแต่ถ้าไม่ได้ใช้เราก็ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะสมมุติ
คนก็เลยไปโยงไปว่าเพราะเขาจะไม่ต่อสัญญามันก็เลยเหตุเกิดเหตุการณ์ทำไมพี่ณวัตน์ต้องออกมาพูด
ก็แล้วแต่ครับอันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาสามารถทำได้นะฮะก็เหลืออีกประมาณ หนึ่งปีกับ ถ้าจำไม่ผิดปีกับเก้าเดือนอะไรทำอย่างเงี้ยเกือบเกือบสองปีครับเยอะอยู่นะ เยอะอยู่เยอะอยู่
แล้วอย่างนี้มันจะส่งผลไหมคะ
กับงานรับงาน
กับการกับงานหรือว่าการต่อสัญญาในใน
ก็คือ ศิลปินโดยปกติเนี่ยถ้าเราจะให้ดึง step ขึ้นไปอีกดึงขึ้นไปอีกมันต้องใช้เวลาในการดึงและการดึงมันส่งผลการรับผลของมันไม่ได้รับผลว่าทำให้เดือนนี้ทำให้เดือนหน้าแล้วเก็บกินเดือนถัดไปแล้วจบ เวลาเราดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นอาจจะต้องใช้เวลาดึงสักหกเดือน นะฮะพาไป จัดการว่างานนี้เราอยากได้นู่นนี่นั่นแต่พอแบบมันมีแสงมันมีความสำเร็จมันต้องปีหน้า แล้วเวลาที่มีแสงมีความสำเร็จแล้วถ้าเขาไม่อยู่กับเราอ่ะมันก็ลำบากใจ มันก็ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องกระบวนการทางการทำงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะดูในเทอม ในจะเราก็จะดูในเทอมที่เป็นไปได้ นะครับเราก็จะดูในเทอมที่เป็นไปได้เพราะเคยคุยกับน้องเรื่องต่อสัญญาแล้วเหมือนกัน นะฮะก็พูดตรงๆผมไม่แอบนะฮะก็คือก็คำตอบก็ยังไม่มีครับก็ยังไม่มีก็ถามอยู่หลายครั้งอยู่
ไม่มีแสดงว่าเป็นสัญญาที่บอกเราว่า
ไม่รู้ครับ <laughs> คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้ถามด้วยตัวเองละผมให้ทีมงานถามเพราะว่าเราต้องวางแผนไงครับพูดกันตรงๆว่า สัญญาเขาหมด กับอิงฟ้ามันไม่เท่ากัน นะฮะมันไม่เท่ากันนะฮะอิงฟ้าจะทีหลังหลายปี
เดด
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เขาหมดพร้อมกันนะครับมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ณตอนนี้ก็คือก็คือไม่ก็คือยังยังไม่ตอบไม่ตอบ
deadline ที่เรา
ไม่งั้นพี่ณวัฒน์เสียใจไหมครับกับลูกที่เราเลี้ยงมา
ไม่เสียใจฮะเอาจริงๆไม่เสียใจเพียงแค่ว่ามันก็เต็มที่ด้วยกันนะฮะในทุกๆฝ่ายแต่ว่า เราอยากให้เขาไปได้ดีกว่านี้อันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าเขายังมีโอกาสที่ไปได้ไกลกว่านี้เยอะ นะฮะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเขา believe อะคำเดียวคำมั่นเลยคำเดียวเลยคือเชื่อมั่นและเคารพคือคำที่จะพาไปสู่ที่ไหนก็ได้ที่ที่ไกลแสนไกล
อืมแต่ว่าถ้าเขากลับเนื้อกลับตัวพี่ณวัฒน์ก็จะ
ให้โอกาส
พร้อมดัน
ไม่ต้องถึงขนาดกลับเนื้อกลับตัวหรอกลองลองปรับตัวเอง ลองปรับตัวเองว่า เออเราเราต้องเราต้องอย่ามีความลับอะไรกันเยอะแยะ
เออ
แล้วก็ชีวิตเราอะช่วงจังหวะชีวิตอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะอย่าคิดว่า เอ่อตัวเองต้องดูแล ตัวเองโดยที่มีมุมที่ทุกคนต้องไม่เห็นอันนั้นน่ะมันก็เป็นสิทธิส่วนตัวพอเราพูดอย่างเงี้ยไปปั๊บแฟนคลับเขาก็จะโปรเทคเลยว่าแล้วไปยุ่งอะไรเรื่องส่วนตัวเขามันมองคนละมุมไงพอมองคนละมุมแล้วมีแฟนคลับคอยสนับสนุนในมุมนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันก็เลยไปกันอีกมันก็ไม่หยุดไม่สิ้นแต่ถามว่าจะเคารพไหมถ้ามันเป็นคนทั่วไปพนักงานบัญชีพนักงาน ธุรการเราก็จะไม่ยุ่งแต่เผอิญว่าคำว่า artist หรือศิลปินเนี่ยมันเป็นเรื่องของการขายภาพรวมในสาธารณะมันจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องยุ่งไม่มีใครไม่ยุ่งหรอกครับลองไปดูคนทำศิลปินทุกๆคนนะไม่ว่าใครเขาก็ต้องดูหมดเลยในทุกบริบทครับ
มี deadline ไหมพี่ณวัฒน์ว่า
นะฮะ
มันจะต่อ
จะต้องตัดต้องยังไง
ให้คำตอบเราตอนไหน
ก่อนประกวด สองพันยี่สิบหกไหม
ก็แล้วแต่น้องเลยครับตอนนี้ก็โยนให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาดูแลนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าอ่า อ่าสบายใจอยากจะอธิบายอะไรให้เราฟังอยากบอกเราว่าอยู่ที่ไหน อยาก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 เข้ามาใกล้ชิดแล้วก็อยากจะบอกให้แฟนคลับเบาๆหน่อยก็ก็บอกได้ทุกเวลานะฮะแต่เราคงไม่อยู่ในสนามรบ ของแฟนคลับที่แบบลบไปเรื่อยนะฮะแล้วก็ใช้ศัพท์ที่ไม่เพราะ แล้วก็บริษัทเราอยู่ได้ครับต่อให้ไม่มีใครเราก็อยู่ได้นะเราไม่ได้บอกว่าน้องคนเดียวเพราะว่าเกิดมาชาตินี้ จนถึงตอนนี้เกิดมาตอนแรกก็ไม่มีใครอยู่แล้วเราเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เรามีมาร่วมกัน เพราะฉะนั้นอย่าคาดโทษเราว่าถ้าไม่มีใครแล้วบริษัทเราจะอยู่ไม่ได้นะฮะมันไม่จริงเพราะฉะนั้นการแสดงถึงการพูดบางอย่างมันต้องแสดงถึงการเคารพและการเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวผมและบริษัทให้มากกว่านี้ครับ
สิบสี่กุมภาจะมีไหมครับ
สิบสี่กุมภาพันธ์ตอนนี้มีมีงานผมสิ
เขาจะขึ้นไหม ใช่เขาจะขึ้นมา
เขาจะเขาให้คิว
เป็นแขกเป็นเกส
เออมา
ไหมเป็น
ไหมคะ
มาแปะ
เกส
ตอน
หัวใจให้
ไหม
ตอนนี้ไม่มี list ครับไม่ได้ไม่ได้เชิญมาครับ
บอสแล้วในส่วนของแฟนคลับที่เอาบอสไปแขวนใน
ไม่
มีดำเนินคดีหรืออะไรอย่างงี้
เอ็กเลยอย่างเงี้ย มีดำเนินคดี
ก็แล้วแต่เลยครับก็เนี่ยแหละครับที่พูดไปทั้งหมดนะฮะคือเอาอย่างนี้สรุปสั้นๆถ้าเรารักใคร เราควรจะสอนเขาอยู่หลายเรื่อง เรื่องแรกก็คือหนึ่งความกตัญญูสองการพัฒนาสามความเป็น professional ของการทำศิลปินนะผมชื่นชมทุกคนที่เติบโตรวดเร็วว่องไวและเป็นเบอร์ต้นๆผมบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีทุกอย่างครบจริงๆเอาไม่ต้องอะไรอ่ะอย่างเจมีไนน์อย่างเงี้ยเราได้ทำงานด้วยกันนิดนึงแต่เราก็ได้สัมผัสเลยนะว่าเขาไปตาม rule ของทุกอย่าง อ่ะมันง่ายๆเลยง่ายๆเลยเราเราเราไปถามบริษัทเพื่อนเราไปถามอ่ะพิมพ์วสุอย่างเงี้ยว่าเออเขาปกครองกันแบบไหนทำไมมัน smooth ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิต smooth คือศรัทธาในอาชีพศรัทธาในองค์กรอยู่กับอาชีพอยู่กับองค์กรอย่าไปอยู่กับสภาพแวดล้อมอะไรที่มันไม่บอกแล้วก็ไปอยู่กับเรื่องส่วนตัวจนเกินไปแล้วมีแฟนคลับที่คอยปกป้องให้ดำเนินเรื่องเหล่านั้นต่อไปเรื่อยๆอันเนี้ยแฟนคลับเข้าข่ายพ่อแม่รังแกฉันชัดเจน
มีฝากถึงชาล็อตแล้วครับ
ไม่มีครับ
มันมันเกิดมันเกิดปัญหาร่วมกับการทำงานของอิงฟ้าบ้างไหมที่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้
เอ่ออันนี้อันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดละกันเพราะว่าถ้างานก็คืองานนะครับผมว่าทุกคนก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่งแต่ถามว่านอกจากงานมันต้องอาศัยอย่างอื่นอีกไหมมันต้องครับมันต้องมันต้องอาศัยอย่างอื่นอีกหลังจากงานนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าเป็นงานก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่กำลัง on อยู่คือ Four Element นะครับตอนนี้ก็ on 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 ส่วนแรกแล้วคือดินนะฮะซึ่งของเขาจะเป็นน้ำนะฮะก็รออีกประมาณสองเดือน
อืมพี่วัดคิดว่ามันกระทบไหมครับผมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในวันนี้กับความเป็นคู่จิ้นของอิงฟ้าและชาล็อต
ก็จะได้ on อยู่ มันก็ต้องยอมรับอะครับเพราะว่ามันก็ต้องมีผล นะมันต้องมีผลเพราะว่าเอ่อมันก็ มันเป็นเรื่องปกติอะครับ นะครับเป็นเรื่องปกติของของคนที่ อาจจะไม่ smooth ไปด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมองไม่ทะลุซึ่งกันและกันมันก็จะเป็นปัญหาแต่ก็อย่าไปโทษน้องๆเขาเลยครับโอเคฮะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะฮะ
พี่วัดเกิดกันครับ
โอ้โหนี่ชาล็อตล้วนๆเลยเหรอฮะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแบบไม่มีไมค์หน่อยนะคะ
มึง เขาพยักหน้า
เดี๋ยวให้พี่ถ่ายรูปแบบ